เดี๋ยวจะมา
มาแล้วครับ
Rain Rory ใช่
เดี๋ยวของซานี้อันนี้นะลูก
เราพูดไม่รู้เรื่องศูนย์
มาเริ่มอันแรกก่อน ง่าย
ก่อนที่จะเริ่มอันแรกเนี่ยครูเก๋อยากให้พวกเรารู้จักไอเสียงที่เรารู้จัก คือมันก็คล้ายกับภาษาไทยกับภาษาอังกฤษเนี่ยก็มีพยัญชนะมีสระ ถ้าเราออกเสียงดีๆเราก็จะมั่นใจในการร้องแบบเมื่อกี้เนี่ยนะคะเสียง พยัญชนะเนี่ยมีแบ่งเป็น มีเสียงที่ระเบิดออกมานะอย่างตัวเองเอานิ้วมาตรงริมฝีปากสิ แล้วพูดตัว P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  เนี่ยไหมมีตัว T K P T
ระเบิดระเบิด
K K K
K ขอบ
K K C H คำ พวกนี้ระเบิดออกมาพ เสียงใช่ไหมลมมันระเบิดมีพวกที่ระเบิดเบากว่านั้นเช่น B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  มีอะไร D D D G อ่ะ
G
มันจะ P นี่มันจะพพพใช่ไหมคะตรงนี้เนี่ยเป็นเวลาที่เราออกเสียงบางทีต้องชัดนิดหนึ่งเพื่อให้แสดงแล้วก็ พวกนี้พวกตัว M เสียงนาสิก M M N N G อ่ะเง เงM น่ะ N N G คราวนี้ตัว
สั่นอยู่ใน
นี่คราวนี้ถึงเวลานุกนิกจะได้เรียน L
L
L ใช้อะไรลูก L style style แล้วก็ตัว R R ต่างกันยังไง
กระดกลิ้นกับ
R R L
L
พวกนี้ TH อ่ะ the the พวกนี้ที่ครูเก๋เป็นห่วง S
S
โอ้โห ซัดมาเต็มๆเอาละแล้วก็มีพวกสระต่างๆที่เราต้องรู้จักสระของภาษาอังกฤษมีอะไรลูก
มีอะไรบ้างลูก
A U เดี๋ยวเราจะให้ทีละคนนะคะ
ได้ค่ะ
ทีละ นั่งดีไหม นั่งดีไหมหรือมองไม่เห็น
ภาษาอังกฤษวันนี้ขอเสนอ
เสนอคำ
ประโยคแรก
ใครจะอ่านนี่เลยนุก
นิวตี้
นิวตี้เลยตัว R ทุกคนอ่านพร้อมกันก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยว
มาลูกมา
นิวตี้โชว์ อ่านดิ red lorry yellow คุณก่อนเลยค่ะ red กลมๆปากกลมๆ red lorry มันจะยากตรงที่มันมี R มี L แล้วมี R ข้างหลังอีกนะ อย่าเกรงอย่าเกรงเวลาที่ตัว L red lorry yellow
Yellow lorry
lorry
Red
red lorry yellow
Yellow lorry
lorry ได้ไหม ลุงนิกคนที่สอง
Red lorry, yellow lorry, red lorry, yellow lorry.
เอาปากให้เห็นชัดๆเป็นแบบละครนิดหน่อยตอนนี้ไม่ได้ร้องเพลงแต่ว่าเอาอะไรลูก
พูดทำไมว่าลิ้นจุก
เอาอะไรลูก
อะไรลูก
Red lorry, yellow lorry, red lorry, yellow lorry.
อันนี้ red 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 ไทยว่าเป็นรอเรือ
Red Red lorry.
ภาษาตัว R R เนี่ยจะไม่เหมือนตัวรอเรือเท่าไหร่คนละภาษากัน
R
red
red
ทำปากกลมๆ
Red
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 lorry
Lorry.
เออ
เอาใหม่ Red lorry,
yes
yellow lorry, red lorry, yellow lorry.
เอ๊ได้อ้าวพี่ที
Red lorry, yellow lorry, red lorry, yellow lorry.
ดี
พิธีมีจังหวะด้วยนะ
พี่ที
จังหวะทำจังหวะด้วย
พี่แม็กพี่แม็ก
Red lorry, yellow lorry, red lorry, yellow lorry.
หรอหรอ
ฮะ
ตัวรอให้สบายสบายกว่านี้
Red
red lorry
Red lorry,
lorry yeah
yellow lorry, red lorry, yellow lorry.
เออ
เกือบได้
ไหนเกือบได้นะ คืนนี้คือฝึก
Yellow lorry, red lorry, yellow lorry.
นิดหน่อยนิดหน่อย
ออกชัดกว่านี้อีกนิดนึง
เอาปากชัดๆพี่
Red
อิด
red.
Red lorry, yellow lorry, red lorry, yellow lorry.
เออต้องฟังอย่างเงี้ย red lorry red
Red lorry, yellow lorry.
พิซซ่านี้
Red lorry, yellow lorry.
Red lorry, yellow lorry.
Yeah.
Red lorry ดุย
อันนี้เป็นคนดำพูดนะ เพราะว่าต้องยักหัวไปด้วย
Red lorry, yellow lorry.
Yeah.
Lorry.
ดี
Right. Next.
Next.
You know.
Red lorry, yellow lorry, red lorry, yellow lorry.
เอ อ
ไม่น่าเชื่อ
Red lorry, yellow lorry, red lorry, yellow lorry.
พี่ไมเคิลพี่ไมเคิ
พี่ไมเคิล
ลพี่ไมเคิลเขาเกิดมา
ก็มีสไตล์ของเขา อันนี้
อันนี้ก่อน
I
I
never
never,
V ตัว V
never,
V
I
Never.
ไม่ใช่ตัว F นะ
never felt,
V V พูด V
feel, flat,
V V vote vote
vote,
V 1 V 1
B1
V 1พูดสิ
V.
V 3 V V เออ
V3.
ต่อไป V อะไร V พูด vote vote
Vote.
เออ I
R
never
Never.
felt
Felt,
พวกตัว T ครูเก๋ก็กลัวเหมือนกันว่าจะออกเสียงไม่ดีเวลาที่เราร้องบนเวทีนะคะ
felt, felt, feel, felt,
เอาให้ได้ ให้เขาได้ยินนิดๆแต
ไม่ต้องตั้งใจมาก
่ไม่ต้องตั้งใจ มันเป็นธรรมชาติ I never felt feel ตัว L มาอีกแล้ว
feel,
feel
feel.
flat
I never
Like
like
felt,
like a
Like
<laughs>
okay like
that
that
that.
felt
felt.
อ้าวคราวนี้พูดเร็วๆ เอาทีเอาตัวแทนสักคนสักสองคน
สานี้ครับ
I never felt, felt, feel, flat like that, felt, felt.
เมื่อกี้แฟลตกลายเป็นแฟตอยู่เบาๆนะ
Flat เออต้องพี่ออฟต่อแล้วอย่างเงี้ย
ใช่
I never been.
I never be คืออะไร
I never felt.
Felt.
I never felt, feel flat like that. Felt.
พวกนี้ที่เอามาคือเป็นบทที่ให้นักแสดงพูดทั้งนั้นเลย เป็นบทพื้นฐานเพื่อให้เราแบบออกเสียง คิดดูหน้าตาหล่อและสวยอย่างพวกเราอย่างนี้ ไปเล่นฉันรักเธอ เธอรักฉันไหม มันก็ไม่คือเวลาที่เราได้บทละครมาเนี่ยเราต้องถ่ายทอดเหมือนกับเราได้บทเพลง เพราะมากเลยอ่ะไมเคิลออกเสียงไมเคิลคือคนที่แต่งเพลงให้ไมเคิลหรือไมเคิลร่วมแต่งเองเนี่ยเพราะมากๆ แล้วเรามาทำแป๊กอย่างนี้ไม่ได้ เราก็ต้องทำให้ดี โอเค มีใครจะอยากลองอันนี้ นุกนิกอยากลอง อ้าว พี่อิท อ่ะพี่อิทก็ได้ พี่อิทอยากลอง I
I never felt, feel, flat like that, felt, felt.
ไม่ต้องเป็นไรกันอะไร
Like what like
อันนี้ล้อคุณนุชเล่น
what ไม่มี like you know
อันนี้ท้าทายที่สุดในโลก เพราะว่าเป็นของเชคสเปียร์ เชคสเปียร์เป็นใครลูก
เชคสเปียร์เป็นใครคะ
เป็นนักประพันธ์ เป็นกวีเอกของโลกนี้ แล้วก็เป็นผู้เขียนบทละครที่เรารู้จักกันดีโรมิโอ จูเลียตซึ่งเป็นยิ่งกว่า คืออ่านอย่างเดียวยังไม่ต้องเล่นก็ขนลุกแล้วนะคะ